มีเพื่อนถามกันเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดได้ผู้ชายสายเปย์หรือว่าผู้ชายรวยมาจีบเนี่ยจะมัดใจยังไงให้เขาอยู่กับเรานะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบางคนเนี่ยเวลามีผู้ชายรวยมาจีบเนี่ยโอ้โหอยากได้เป็นแฟนบางคนก็รีบแบบง่ายไง say yes เร็วเป็นแฟนเร็วมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่น่าค้นหานะครับแต่เทคนิคที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยคือถ้ามีผู้ชายรวยมาจีบคุณเนี่ยให้คุณทำทีเป็นว่าเฮ้ยมีคนรวยๆมาจีบฉันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงมีคุณค่าฉันก็เจ๋งนะนะครับถ้าคุณทำแบบเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์น่าค้นหาใน mindset ของผู้ชายรวยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อ่ะเขาประสบความสำเร็จและด้านการเงินการงานอย่างเงี้ยเขาอยากจะจีบผู้หญิงแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาเองก็มี power เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเขามาเจอคุณที่คุณก็ไม่ได้ง่ายนะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าแล้วก็น่าค้นหาครับเพราะฉะนั้น key สำคัญนะครับข้อแรกคือให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามีคนรวยมาจีบฉันเยอะแยะทุ่มเทไปกับข้อที่สองเนี่ยให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองครับคนที่รวยๆเข้ามาจีบเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องยอมเขาเขาเรียกเมื่อไหร่ก็ไปหาหรือว่าง่ายกับเขาหรือว่าต้องรีบเป็นแฟนกับเขานะครับแต่คุณเนี่ยก็มีความสุขของคุณไปมีกิจกรรมมีสิ่งที่มันเป็น passion มีงานมีอาชีพมีอะไรที่คุณทำเนาะมันเป็นสิ่งที่คุณมีความสุขอะนะครับไม่ได้คิดถึงเขาตลอดเวลาแบบนี้แหละครับที่จะสามารถมัดใจผู้ชายรวยได้ครับ